สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกองไฟมันสิบสิบคนสบายดีท่านปู้ชมทุกท่านเลยเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นโอกาสดีเมือ่อนึงซชเนาะเขาจะมาแก้ตัวในาการเฮ็ดเขา้าลามเนะนาะในการเฮ็ดขาลามซึ่ว่าปีกายเขาได้เฮ็ดลงไปแล้วนี่เป็นแบบนี้เนาะปีกายเขาได้เฮ็ดลงไปแล้ว ไฟใหม่ไฟใหม่ดำขึ้นื่อว้แล้วก็ปีนี้เขาจะมาเกมมือเนาะโดยการเขาจะเห็ดข้าวลามแต่ว่าจะเป็นข้าวที่มีสีเนาะเป็นเป็นลักษณะข้าวอ่าข้าวกำบ่ข้าวเขียวใบตยเนาะเขาจะเอื้นลักษณะแบบนั้นเนาะเช่งว่าอ่ามันจะแตกต่างจากปีกายปีกายเนะเมนเอาข้าว้างเห็ดเนาะและเข้าไป กับเขียมไปกะเขียมอุปกรณ์ของเขาเนาะไปตัดไม่ก่อนเช่งว่าไม่หันไอได้ตัดมาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปตัดให้มันเป็นบ้องของไปของมันเนาะไปเลยม,มาแล้วได้สองอันครึ่ง <laughs> สามอันเขาจะมาเอาเข้าใส่เนาะวันนี้เนาะเชื่งว่าเข้าเขาได้กะเขียมปะไว้แล้ว นี่เดี๋ยวให้เบิ้งเข่าเนาะอันนี้แมนเข่าเขาเนาะเข่าขาวกับเข่าเขียวแล้วก็เข่าเหลืองกับเข่าเหล่ี๋ยวทำการกรอกมึงช้างนะลูกอีกกลิ่นน้ำห่อนเนาะปกติแล้วเขาจะมาเข่า ใส่ในบังนี่เลยเนาะเพื่อความสะดวกสบายแต่ว่านี่มันเอาเข้าสีห็ดเข้ามาอทั้งนอกต้องได้มาผ่องซะอีกถ้าอยากให้มันแซ่ดต้องเอาอ่าน้ำตาลกับกะทิใส่เนาะมันจะแซ่บกว่าก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จแล้วเนาะเอาหอันี่ใส่ สำเร็จแล้วมีแตย่ยังจะเอาอน้ำใส่หน่อยนึงเวลาเ,าเผาแล้วมันจาคอ,อยต้มเข้าไว้มันสุกนะแล้วไปเอาน้ำใส่ก่อนตมีคนจับให้ลำบากทำการเผาไปแล้วบ่าว่าผลลัพธ์มันจะออกมากเป็นยดได กำลังปูดม,มีประมาณบดตึงแล้วแห้ยเก่ากำลังปูดออกปูดออกมึงเนื้อผ่านไปเกือบสิบห้านาทีน่าจะสุกละเอาออกปลาไปต่างหากจากังไลมันเย็นแล้วปอกนี่อันนี้มันเริ่มปูดแล้ว ตกแน่นกายเอามันลองปอกตัวหนึ่งลองบ้างนะตัวนี้มันซุกแล้วย่านยังเดียวคือย่านมันติดเพราะว่าเข่ามันเข่าที่เขามาอยู่นอกแล้วมันใสดูดีดักเอ๊ะแม่ นี่ติดตำวาดอ่ะนี่ขอมกะทิ วันมันเชียบสะดายมันลี่ แอบยังอีกสองอันอันนี้มันของลุงอวยอันนี้นะถือว่าปีนี้เห็ดข้าวลำได้ ดีก็ปีกายเนาะแต่ก็ยังยังบดีพอสมควรเถอ,อะสายก็ต้องขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามสายและเป็นอะไรในการเฮ็ดข้าวหลามของ้ายในวันนี้ถืออกถึอใจลหลายๆคนบอรหรือว่าสายต้องปรปับปรุงบนันไดเป็นแปลงบันไดก็อยากให้คอมเมนต์ป้าไว้อยู่กองคลิปนี้เนาะ และมื่อหนามาล่ะซ้ายจะลองปฏิบัติตามคำคิดเห็นลองเบิงพบกันไหมในคลิปหน้าซึ่งซ้ายจะพาไปหิดยังไปใส่ต้องติดตามกันไว้เนาะสำหรับมื้อนี้ซ้ายต้องขอเกล้าคำ่าสวัสดีบ๊ายบาย